ท่านประธานที่เคารพครับภราดร ปริศนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทย ขอหารือกับท่านประธานสามเรื่องครับเรื่องแรกหารือไปทางกระทรวงอุตสาหกรรมครับ ผมและท่านสสกรวีปริศนานันทกุลได้รับร้องเรียนจากเพจแจ้งข่าวสารอ่างทองครับเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดอ่างทองสองแห่งด้วยกันคือโรงงานไทยเรยอนและโรงงานไทยคาร์บอนแบล็คได้ปล่อย ควันพิษและพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจากโรงงานอุตสาหกรรมทั้งสองแห่ง เป็นช่วงๆในแต่ละปี โดยในเดือนไหนทิศทางลมพัดไปทางไหนตำบลที่อยู่ใต้ลมก็จะได้รับผลกระทบขณะนี้ ที่ตำบลจำปาหล่อและตำบลนรสิงห์ของอำเภอเมืองและอำเภอป่าโมกกำลังได้รับผลกระทบหนักจึงอยากจะให้กระทรวงอุตสาหกรรมเข้าไปตรวจสอบตรวจสอบดูแลและกำกับดูแลโรงงานอุตสาหกรรมทั้งสองโรงให้อยู่ในค่ามาตรฐานของกระทรวงอุตสาหกรรมครับเรื่องที่สองหารือไปทางทางหลวงชนบทครับ สองเส้นทางด้วยกันเส้นทางที่หนึ่ง ทางหลวงชนบทหมายเลขอทสี่ศูนย์ศูนย์สี่จากบริเวณแยกเพื่อที่จะเข้าไปที่ตำบลตลาดใหม่ผ่านไปที่ตำบลหลักแก้วเส้นทางนี้ระยะทางประมาณสิบกว่ากิโลครับได้รับผลกระทบเสียหายจากช่วงที่ผ่านมา น้ำได้ลดลงทำให้ถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียหายเป็นจำนวนมากจึงอยากจะให้ทางหลวงชนบทเข้าไปพัฒนาแล้วก็ซ่อมแซมถ้าขยายเป็นสี่เลนได้ก็จะเป็นพระคุณครับ เรื่องที่สองเรื่องไฟทางบริเวณทางหลวงหมายเลขอทสี่ศูนย์สองสอง จากบริเวณแยกอ้อล้อมตำบลไผ่วงไปจนกระทั่งถึงวัดสามหน่อที่ จังหวัดพระนครศรีจังหวัด สุพรรณบุรี พี่น้องประชาชนร้องเรียนเรื่องไฟทางมาครับขอความกรุณาด้วย เรื่องที่สามครับเรื่องการขอขยายถนนเป็นสี่ช่องจราจรของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสี่ห้าสี่จากอำเภอโพธิ์ทองไปจนกระทั่งถึงอำเภอวิเศษชัยชาญที่ตำบลบางจักระยะทางยี่สิบสี่กิโลเมตรและอีกเส้นทางหนึ่งครับถนนทางหลวงหมายเลขสามสามเจ็ดสามจากแยกตำบลอบทมถึงวัดสามโก้จำนวนระยะทางสิบสองกิโลเมตรขอขยายเป็นสี่ช่องจราจรครับขอบพระคุณครับ
ครับ ต่อไป